โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาในเกม จะว่าในเกมก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าวันนี้จะมาทำการ ดูคลิปของ แฟนเพจหนึ่งหรือว่าเป็นของคนที่ทำเกมโดคังเหมือนผมนี่แหละนะครับ เป็นทำเกมโดคังแล้วก็ทำเกมอื่นด้วย ซึ่งเนี่ยเขาได้ทำคลิปออกมาเป็นคลิปของ คลิปเหมือนเป็นคลิปการทายนะครับ เป็นการทาย OST ของตัวละครนั้นๆนะครับ ก็คือเป็นเพลงอะไรแหละนะ เป็นเพลงของตัวละครนั้นๆนะ ก็เหมือนเป็นคลิปให้เรามาทายเล่นๆกันนะครับ แต่ว่า ผมเลยถือโอกาสนี้ <laughs> มาทำคลิปทายเลยก็แล้วกันนะแบบว่าเป็นคลิปที่ผมทายแบบสดๆเลยนะไม่ได้มาแบบว่าดูไปแล้วนะนี่คือผมเพิ่งดูครั้งแรก แต่ว่าผมมาแอบดูไปแล้วเว้ยเพลงหนึ่งก็คือเป็นตัวอย่างแล้วกันนะก็จะมาบอกว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันเล่นยังไงนะฮะก็คือ วิธีการเล่นนะครับเขามีเขียนอยู่นะ ก็โอเคนะครับเพิ่มเสียงก่อนแล้วกัน นะก็คือเหมือนเป็นการทายเพลงอะแหละนะว่าเพลงที่ขึ้นมามันคือเพลงตัวละครอะไรแล้วก็ให้เราทายนะครับก็คือกฎก็คือมีอยู่5วินะครับภายใน5วินั้นคุณต้องทายให้ได้ว่าเพลงของตัวละครนั้นน่ะเป็นเพลงอะไร นะคือเพลงที่มันขึ้นมาให้เราทายว่าเป็นเพลงของใครนะครับก็คือถ้าเกิน5วิก็จะไม่สามารถทายได้แล้วก็คือตัดสิทธิ์ไปเลยถือว่าทายไม่ถูกแค่นั้นนะครับก็คือภายใน5วิคุณต้องทายให้ถูกก็มาดูตัวอย่างกันแล้วกันนะเพราะว่าผมเนี่ยแอบดูไปแล้ว <laughs> เพลงหนึ่ง เพลงแรกก็คือเพลงโกคูเด็กนะครับ เนี่ยมันขึ้นเป็นอย่างนี้นะเป็นขึ้นมาเป็นเสียงเพลงนะแล้วก็ นับเวลาถอยหลังตรงด้านขวานะครับขวาล่างนะฮะ ขวาล่างบ้าเลย ซ้ายล่างนั่นแหละนะครับอยู่ตรงซ้ายล่างเห็นไหมนะเป็น2วิ1วินะครับ แล้วพอครบ5วิก็จะเป็นขึ้นมาขึ้นชื่อว่าตัวละครนั้นน่ะคือตัวละครอะไรของเพลงนั้นๆนะครับอย่างเช่นนี้ก็ขึ้นเป็นของโกคูเด็กใช่ไหมอินโกคูเด็กนะฮะก็โอเค วิธีการเล่นคร่าวๆประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการเล่นคร่าวๆนะซึ่ง ผมต้องเปิดเสียงดังหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่ได้ยินเสียงเพลง <laughs> นะฮะโอเคนะก็ถ้าใครหรือถ้าเกิดว่าเสียงเพลงมันดังขออภัยแล้วกันนะฮะหรือว่าผมอาจจะใส่เสียงเพลงในเกมไปอีกทีหนึ่ง นะเป็นเสียงเพลงในคลิปอีกทีหนึ่งก็ได้อันนี้คือ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็นั่นแหละจะมาทายเล่นแล้วกันนะถือโอกาสนี้มาทำคลิปเลยแล้วกันนะมาทายเล่นๆเลยเพราะว่าคลิปมันก็น่าสนใจดีผมก็เลย ถือโอกาสนี้มาทำคลิปเลยแล้วกัน <laughs> ลงในช่องผมเองแม่งโคตรนั่นเลย <laughs> นะไม่เป็นไรถือว่าไม่ว่ากันนะครับคุณเจนะฮะก็ช่องนี้ก็เอ้ยดังดังนั่นแหละนะก็เป็นช่อง ของเกมโดคังนะครับไปดูติดตามมันได้นะใน YouTube ก็มีนะครับส่วนใหญ่เขาจะทำลง YouTube มาแหละนะทำเป็นเกมอื่นก็มีนะเกมพวกเกมมือถืออะไรอย่างงี้นะฮะก็ไปดูกันได้เลย นะแล้วก็ทำโดคังเหมือนผมด้วยนะฮะก็จริงๆเห็นทำมานานนะผมก็เลยติดตามอยู่บ้างนะฮะก่อนที่ผมจะทำช่องนี้อีกนะติดตามช่องเขาอ่ะนั่นแหละแล้วก็โอเค นะ พร้อมใช่ไหม ไปต่อจากนี่เลยนะต่อจากอินโกคูเลยไม่ดีกว่าตั้งหลักก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวสติไม่อยู่แล้วตายห่านะโอเคมาเฮ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอเค มาเริ่มกันได้นะฮะเริ่มแต่แรกเลยบอกเลยว่าผมเนี่ยเซียนแน่นอน อาจจะถูกทุกหมดเลยก็ได้นะถูกทุกหมดคืออะไรวะถูกทุกข้อดิ ข้อแรกก็ข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะว่าผมก็รู้มาแล้วนะฮะอันนี้ถือว่าข้ามไปแล้วกันอันนี้นะฮะ อินโกคูเด็ก มาตั้งสตินะมีเวลาแค่5วิเท่านั้นนะครับที่เราจะได้รับฟังกันแล้วก็มาทายนะฮะ โอเคโกคูเด็กนะเพลงแรก เพลงต่อไปนะครับเพลงที่2โกจิต้าบูแน่นอนแบบนี้ เปิดเริ่มต้นแบบนี้คือยังไงก็ใช่นะฮะ ผมจำเสียง <laughs> เริ่มได้แม่งโคตรเดือดบอกเลย โกจิต้าบูแน่นอนนะผมฟังบ่อยด้วยเพลงหาเนี่ยแม่งโคตรมัน อย่างเดือด เหมือนโกรธใครมา โกหังบอกว่า17 17ภาค Dragonball ซูเปอร์17เหลือง นั่นไงบอกแล้วโอ้โหผมว่าเซียนผมว่าตัวจริงนะผมไม่อยากจะพูดเยอะเท่าไหร่หรอกผม จริงๆผมไม่อยากจะโม้เยอะนะว่าผมฟังทุกเพลงอ่ะฟังตั้งแต่ผมเพิ่งเกิดเลย นะฮะ โม้เยอะไปเปล่าวะLR ฮังเทนนะครับ อือฮึ ผมจำได้เพราะว่าผมชอบฟังเหมือนกันตัวนี้ นะเพลงมันดูฟังแบบ heroic ดีอะฟังแบบมัน last man standing อะแบบเพลงมันแบบนั่นแหละนะฮะความหวังสุดท้ายอะไรเงี้ยเลยแบบฟังบ่อยเลยคุ้นชินดี ทั้งนะฮะทั้งเขียวเพลงนี่คล้ายกันกับเพลงที่แล้วเลยนะ <laughs> คล้ายกันเด๊ะๆเลย นะทั้งเขียวเปลี่ยนร่างนั่นเองนะครับคล้ายกับโกฮังฮังเทนอ่ะใช่เลยแนวเดียวกันนะฮะแนวฮีโร่เลย ต่อไป ตั้งสติไว้ เวจิต้ามาจินเขียวนะฮะอ่าฮะ ตัวโดคังเฟสตัวสีเขียว เพลงนี้นี่ผมก็ไม่ค่อยได้ฟังบ่อยแต่ว่าก็ชอบเหมือนกันมันแบบ เพลงมันแปลกๆกว่าชาวบ้านนิดนึงนะผมว่าแต่ก็ดูดีฟังได้โอเคแหละผมว่า สนุกอยู่เหมือนกัน เพลินๆอ่ะ โกคูบูไคโอเคน <laughs> เกือบแล้วทำไมกูจำไม่ได้วะเนี่ยโอ้ยโกคูบูไคโอเคนดิอุตส่าห์ฟังบ่อย คิดตั้งนานโอ้เกือบแล้วไง2วิสุดท้าย <laughs> กำลัง อยู่แบบ คิดอยู่ในใจ ใช่เปล่าวะ โกคู UI โอ้โหบอกเลยว่าถ้าใครจำไม่ได้นี่โอ้โหเสียนะครับ เสีย ศักดิ์ศรีผู้เล่น Dokkanbattle นะ เพราะว่าเพลงนี้นี่คือแบบเป็นเพลงที่แบบ มาแรงมากนะเพลงในตำนานเลยเพลงนี้นะฮะ โกคู UI ตัวสีม่วงนั่นเองตัวเก่านะฮะต่อไป สามัดหน้าเน่านะฮะใช่เลยเปิดมาแบบเร็วๆอย่างนี้ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากมึง เป็นใครไม่ได้นอกจากมึง ไอ้หน้าเน่าเนี่ยแหละนะฮะก็เป็นตัวคังเฟสคู่กับทั้งเขียวนั่นเอง โอเค เพลงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะมันก็เป็นเพลงตัวร้ายอะเนาะ โกฮัง โกฮังคิดตั้งนานไอ้ห่า แต่ผมพูดแค่โกฮังไง คือ คิดตั้งนานอ่ะแม่งอะไรวะคือรู้ว่าเพลงของตัวอะไรแต่แบบพูดแค่โกฮังเฉยๆนับปะ ปาดักซายานะฮะตัวสีฟ้าอันนี้จำได้อยู่ โอ้โหเมื่อกี้คือแบบเกือบไปแล้วโกฮังนะซายา2ผมก็โอ้โหฟังตั้งนานแม่งเอาใหม่นะตั้งสติดีๆแล้วฟังดีๆ ใจเย็นๆนะ <laughs> โอเค บาดักเพลงนี้ก็ชอบเหมือนกัน โกคูนะครับโกคูสีแดงนะเมคกันเอง เพลงเดียวกันกับทำนองพ่อลูกเลยนะฮะสายเดือดเหมือนกันนะเป็นซูเปอร์ไซย่าครั้งแรกเหมือนกันก็เดือดเหมือนกันนี่แหละนะ แบบสายความโกรธแค้นนะโหมดเลดอะไรเงี้ยก็เพลงทำนองเดียวกันจะแบบเครื่องเดือดนิดหน่อยโกรธอะไรเงี้ยนะทำนอง คูลเลอร์ฟ้า แน่นอนนะฮะผมจำได้เปลี่ยนร่างแม่งบ่อยมากนะ 50% หรือ below <laughs> เปลี่ยนร่างบ่อย <laughs> กูเลยจำได้ฮะ 50% นะฮะเลือดต่ำกว่า 50% หรือเท่ากับเปลี่ยนร่างเลย นะเฟี้ยวจริง โกคูไซย่า3เปลี่ยนร่างนะอันนี้อันนี้ผมชอบนะ ฟังบ่อยเหมือนกันอันนี้ ตื้อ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 ชอบเนี่ยชอบเหมือนกัน เป็นตัวที่ผมชอบด้วยนะตัวเนี้ย ชอบมาก เพลงอะไร13เหมือนจะไม่ทันนะทำไมกูคิดนานจังวะเนี่ย คือก็รู้ว่าเพลงของเพลงอะไรอ่ะคือรู้คำนองแต่แบบคิดชื่อซะนานเลยเหมือนจะไม่ทันใช่ไหม ไม่น่าทัน13โอเค โกจิต้านะครับถ้าใครพูดไม่ถ้าใคร จำไม่ได้นี่จบเลยนะ5ปีนะเพลงตัวเฉลิมฉลอง5ปีนะตอนเนี้ย ก็รอฟังแล้วกันนะเซิร์ฟ GB ก็อีกไม่กี่วันจะมาแล้วนะฮะ เพลงนี้นี่ก็เป็นการเคารพต้นฉบับนะจากเพลงของภาคมูวี่ ตัวอะไรวะ ตัวเชี่ยอะไรวะ ท่านบิวโอ้โหกู แดกเลย ทำนองอะรู้จักแต่คิดอะคิดอยู่นั่นแหละฮะ เป็นตัวท่านบิวทางเฟซนะผมแม่งพลาดแล้วไง2เพลงอะเนี่ย เซลอินนะฮะเซล LR นั่นเองอ่ะไม่พลาดวะ พลาดได้ไงวะท่านบิวเพลงท่านบิวก็ มันก็ทำนองไม่ได้แตกต่างจากเพลงอื่นมันก็แตกต่างจากเพลงอื่นนะ ไม่ได้เหมือนเพลงใครเลยนะ จำไม่ได้เฉยกู นี่ก็อินเซลนะฮะ เบจิโต้บูนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ไม่ใช่ก็ให้ถีบหน้าเลยนะฮะตัวนี้ โอ้มีแอนิเมชันมาให้ดูด้วยเว้ยดีมาก <laughs> ดูระหว่างขั้นเราเพลง แอนิเมชัน SA เท่มากนะผมชอบมากเลย นี่รีซอส ฮิตโตสีเขียวนะฮะจำได้ฟังบ่อยเหมือนกัน นะ ฟังบ่อยมากตอนมันมาแรกๆอ่ะชอบเพลงมันนะ มันไม่เหมือนใครดีนะผมชอบ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่แบบเพราะดีนะมันคล้ายๆกับพวกเพลงเกมอื่นนะเกมโซนิกอะไรอย่างงี้ป่ะ อารมณ์คล้ายๆกัน คูลเลอร์นะครับคูลเลอร์แดงอะฮะ คูลเลอร์ transformation นั่นเอง เป็น Final Form นะครับ จำได้ มันจะเป็นแบบแนวตัวร้ายไปหน่อยนะแบบแนว โหดๆเหี้ยมๆอะไรเงี้ย เพลงมันจะไปทำนองนั้น เฮ้ย เพลงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย นั่นนี่โอ้โหเพลงใหม่ <laughs> กูก็ว่าอยู่ เพลงใหม่ <laughs> คิดตั้งนานเพลงใหม่ตัวใหม่ล่าสุดเลยโอ้ผมจำไม่ได้วะเนี่ย จริงๆจำได้แต่ว่าทายไม่ถูกนั่นแหละ พิกาโลนะครับพิกาโลสีเหลือง ใช่ จำได้เพลงนี้เพราะมากผมชอบเหมือนกันนะเพลงนี้ ชอบหลายเพลงเหลือเกินกูนะครับ มันเป็นแบบ ผมชอบนะเพลงนี้ไม่รู้จะอธิบายไง <laughs> นั่นแหละนะพิกาโลเหลืองโอ้โหเสียดายเมื่อกี้ทายไม่ถูก เคฟ่า ตัวใหม่เจฟเจแปน เกือบแล้วไงกูเกือบไม่รอดแล้วกู โอเคยังดีนะผมเคยไปฟังอยู่เนี่ย ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟเจแปนไงยังแต่ว่าไปฟังเพลงอยู่ ก็เป็นแบบทำนองแบบจี๊ดๆนิดนึงนะ โอ้โห จะเป็นใครไปได้ล่ะครับปังพึ่งสิครับแบบเนี้ย เพลงแม่อย่างนี้ เบเกโตบูก็ยังไงอยู่นะหรือว่าเป็นโบลี่ก็ไม่ใช่นะครับเพลงอย่างเงี้ยนะ เป็นใครไม่ได้หรอกครับปังพึ่งนี่แหละ ฟุ้งฟิงมุงมิ้งจริง โอเค ยังถูกยังดียังถูก โกฮังนะครับโกฮังฟิวเจอร์สีม่วง เพลงนี้ชอบมากนะฮะ เดือด เดือดเดือดจี๊ดจี๊ดนะฮะ ไม่รู้ดิมันแบบ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบาย ความหมายของเพลงผ่านเสียงดนตรียังไงผ่านทำนองยังไงอ่ะแต่ผมพอเข้าใจนะ ไม่รู้ว่าอธิบายมันลึกซึ้งอ่ะเข้าใจไหมสเตทคี่อ่ะโอเคแสดงว่าจบแล้วใช่ไหม25เพลงเหรอ ผมทายถูกกี่เพลงเนี่ยผมจำได้ผมทายผิดแน่นอน2เพลง นะฮะ